มื้อนี้ทำน้ำยาขนมจีนค่ะ อื้อหือ อบองแดงแดงเด้อพี่น้อง ให้คนเบิ่ง โอ้โห ตีนไก่ค่ะ ขนมจีนขาไก่ มันจะแซ่บ กำลังเก็บผักจ้า โอ้โห เห็นน้องแพรว สวยงามเลย ของโปรดเด้อค่ะนี่ เก็บไปมันก็สิยาวขึ้นมาอีก ไปกินกับข้าวปุ้นค่ะ ผักโปรดนะคะ พอแล้ว บ่มีไผกินนำ ว่าสิมาหาเก็บผักอีตู่ ผักแมงลัก แต่ว่าบ่มีค่ะ เดี๋ยวเราย่างเลาะสวนไปทางนั้นเบิ่ง ว่ามันมีอิหยังแหน่ โอ้ย หอม มันบ่มีแหมพี่น้อง มันบ่มี มีแต่ใบกะเพรา ผักอีตู่น้อยหนึ่ง อันนี้คือ แม่ลาวล้างแปลงผักแล้วมันเบิดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดูนะคะ บ่มี มีเผา นี่มีใบกะเพรา มันกินกับอันข้าวปุ้นก็ได้เด้ มันฉุนมาก เอ้ย นี่ มีอันนี้อยู่ พอได้ พอได้ นี่ พอได้ พอได้ เนี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวอันนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาแบบว่า เก็บเอาหน่อยๆ บ่เอาหลายค่ะ เพราะว่าเราเก็บไปก็พอกิน นี่ ได้แล้ว ผักกินกับข้าวปุ้น เดี๋ยวเราไปดูตอนกินนะคะ ตอนนี้น้ำยาน่าอร่อยมากนะคะ นี่บ่ เบิดแล้วนะ อื้อหือ น้ำยาขาไก่ค่ะ น้ำยากะทิปลาทูนะคะ สุดยอดมาก โอ้ย เบิ่งผักพี่น้อง เบิ่งผัก ปื๊ด มันคือที่สุดนะคะ มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกันค่ะ มะระจ้า ผัก ก็อันนี้จ้า ใส่ผักนะจ๊ะ โรยลงไป ป๊าดผักหลายแฮงพี่น้อง จะสิกินเบิดเนาะ กินบ่เบิดเด้อเนี่ย ก็ เดี๋ยวใส่น้ำยาก่อน มันหลายแฮงตอนนี้ หนาวปะ กินปะ เอาขาไก่ขาเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ ใส่น้ำเยอะๆ นี่แล้วกันพี่น้อง โรยลงไป แล้วก็ หัวปลี จิ้ม ชิมตา เด้อ ร้อน คือร้อนมากอ่ะ เห็นหนาวอะค่ะ มืดปะค่ะ มืดมากพี่ค่ะ มืด มืดปะจ้ะ ถอยไปอีก นี่ เอาอยากให้พี่น้องเห็นค่ะ ขออยากยืนกินนะพี่น้องเด้อ อยากให้เห็นนะคะ บรรยากาศบ้านเรานะ ก็จะแบบว่า นี่นะคะ สองคำ อือหือ อร่อยมาก รสไผ่เนาะ รสไอ้ อร่อยมาก อือหือ แซ่บบ่จ้าน่ะ
แซ่บจ้า
อวยมากตรงนะบ่เห็น <laughs> น้ำยาอหยังเนี่ย อันนี้น้ำยาใต้นะคะ ปลา มีผักหยังแน่นี่จ้ะ คือหลายคักแท้
อันนี้ถั่วพู มาละ
ปานอันนั้นเลยเนาะ หมู่เพิ่นอยู่ต่างประเทศที่เพิ่นกินไหม มาลาไหม
จ้ะ
<laughs> กัดมาลาอีกเนี่ย <laughs> บ่ขมติน่ะ ว่าละ
เดี๋ยวกินกัน
<laughs> ขมบ่จ้ะ ขมแต่ว่าก็แซ่บ คอยดูคนถือผักน่ะ <laughs> ก็สิไปถือให้ปานนั้น <laughs> โอเค ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เวียงนฤมลพาม่วนค่ะ เดี๋ยวสิมีแนวกินแบบดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเฮาเฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ดกินเอง ทำเอง แล้วก็ตอนนี้ มีสาวๆมาอยากกินด้วย โอ้โห ตอนนี้สาววัย86เริ่มจะกินขนมจีนนะจ๊ะ 87 <laughs> ใส่น้ำยาหยังจ้า
กะทิ
เผ็ดนะแม่ ใส่ผักด้วย เอาผักมาให้ยายเลือกนะ
เอาไปพ่อใหญ่
อ๋อให้พอ เอาใส่เลย ฮึบ มีการคิดฮอดกันพร้อม เอาไปหากัน เผ็ดด้วยแม่ เผ็ดบ่น่ะบ่เผ็ดปานใดเนาะ บ่ปานใด นิดเดียวแม่ โอเค พอแล้วพอแล้ว เออเลือดกินได้อยู่ เลือดกับลูกชิ้นกินได้ เอาลูกชิ้นแม่ เนี่ยพอแล้วมันเผ็ด <laughs> นี่มะละเอาบ่มะละยำบ่ได้อีก ฝากติดตามด้วยนะคะวางสิแม่ มาเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะคะ
จ้า
<laughs> โอเคค่ะ โอ้โห แซ่บป่ะจ้า <laughs> กินผักยังเป็นแน่จ้านั่น
เป็นหมดเลยจ้ะ
เป็นหมดเลย กินมะระให้ดูหน่อย
อันนี้ไม่เป็นจ้ะ
มันไม่ขมนะ
เหรอ
จริงๆมันไม่ได้ลวกเนาะน่ะเนาะ บอกกัดเลย มันบ่ขม
เอาหน่อย
<laughs> มันบ่ได้ลวกมันบ่ขมเด้อ หน่อยๆกันนี่ ล้างไปนะ
1 2 3
เฮ้ย ขมป่ะจ้ะ
ผมอ่ะ
บ่ขมจ้ะ อื้อหือ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะเวียงนฤมลพาม่วนค่ะ
ป๊าดคือเป็นตาเผ็ดแท้พี่บุ๋ม บ๊ายบาย น่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> แม่บ๊ายบายหน่อย แม่ทำอย่างนี้ <laughs>